สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับผมอยู่ผมครับช่องสารคามดัมซิ่งครับผม ช่องดัมซิ่งดินด่วนครับมานะคลิปนี้ก็งานทอยครับ เอาดินคู่สาครับนี่ใกล้ๆครับ กินกันแบบ จ่อๆเลยครับวันนี้ครับ นี่ครับ มองเห็นครับปรับพื้นที่ครับ นี่ครับ ที่นี่ครับใกล้ๆครับ ทีมงานสารคามดัมซิ่งให้บริการครับ แข็งนิดหน่อยครับ วันนี้น้อยครับก็แข็งเติบกีฮีนะครับ กีฮีครับ กีฮีก็แปลว่า หลายเติบครับ แข็งนิดๆครับก็พอขุดได้ครับ ว่าจะเอาคันใหญ่มาครับแต่ว่ารถเทรลเลอร์ย้าย ไม่ว่างครับ เราต้องเอาตัวเล็กพริกขี้หนูเรามาครับ จะแข็งบนครับ ตักเอาเทิงกันจ้วงเอาเทิงกัน จ้วงเอาเทิงมันก่อน เดี๋ยวจะขับรถไถมาขับแมคโครครับ ให้มันเป็นส่วนนี้ครับ น้องปรอนของเราครับเด็กสร้างครับ ตอนแรกเป็นเด็กออยเรอร์ครับ รถดำมาครับไปแล้วครับ เทรลเลอร์ครับเป็นแล้วครับ ให้เป็นสุยางครับ เด็กสร้างครับ เอาทีละหลายพอดีครับมันเจียนครับ ก็วิ่งกันสองคันครับแต่ว่าเรามา ยกขยงมาครับ วิ่งทีละสองคันครับ รถไถก็ standby อยู่ด้านบนครับ คอยตัดหัวทีเดียวครับ นี่ก็ตั้งกองไว้ก่อนครับ ช่วงเช้านี่ก็เกียร์รอบๆครับ ทำฟาร์ม กระบือครับ หรือควายครับ ฟาร์มกระบือครับ อากาศเย็นครับฝนตกครับวันนี้ครับตอนเช้าเนี่ยฝนลิ้นครับ เจ้าพ่อแห้งครับสำเนียวจากจันนี่ครับ อันนี้จะเป็นเปิดทาง ให้ควายลงไปเล่นน้ำครับ เปิดช่องทางครับ มาซ้อในเรียนต่อไหมครับ สองต่อครับมาซ้อครับ สองสามต่อครับ ลมต้นม่วงครับ แข็งอยู่ดิน คูสาครับ น่าจะแก่นยังไงครับแต่ว่าทางล่างนี่ก็จะบ่แก่นปานใดครับ ไปเรื่อยๆครับ ถ้าขวดหนาแก้นออะไรครับเดี๋ยวก็ตักได้ครับ เดี๋ยวพาไปดูพื้นที่รอบๆครับ ยังไงครับ ใส ไง ทำบ้านครับ ผมปลูกบ้านครับ ค่อยตัดกองทีเดียวครับ เป็นฟาร์มควายครับ ปรับพื้นที่ ผมจะสร้างบ้านครับ ด้านหน้าเราก็มาดูด้านบั้นท้ายครับ เจ้าดินก้อนง่ายๆครับ แก่นครับ เนี่ยดูหน้าตาคนขับ ค่อยๆไปครับ ถอยรถไม่เอียงหน่อย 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 ไม่เอียง ไม่เอียง เอาหนาๆเนี่ยออกก่อนเอาหนาแข็งๆนะมันขึ้นรถก่อนเหมือนมันยังตาไง ก็เร่งตามปกติครับ เบ้ย โดกาแฟเอ้ยเดี๋ยวไปลอยครับ เรากินแบบกันแบบจ่อๆเลยครับ ไงคุบ บ่ไกลครับ ไม่มาถือทางตัวพอทั้งนี่ ไงตัว <laughs> ต้องเอาหน้าแข็งๆออกก่อน นั่นแหละ แต่ขั้นเหลี่ยมๆไว้รถไหมแต่ว่ามาถือฝุ่นเนี่ย ไงกรุบเลย ธรรมดาแล้วครับรถเห็นงานครับ รถบ่มีฝุ่นกันรถไม่นะครับจอดอยู่ร้านนะครับ ยังไม่ได้ใส่ดินครับอันนี้ก็ ไงกรุบแล้วครับเนี่ยรถมือ คนขับแมคโครครับ ถ้าเป็นงานแบบนี้ครับคนขับแมคโครก็จะลำบากหน่อยครับ แอร์ธรรมชาติครับ หัวดังดำเบิดแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผม ฝากติดตามและคอมเมนต์กันมาครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องอุ้ยสารคามดัมซิงครับผม ช่องอุ้ยดัมซิงดินด่วนด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ